หน้ากาก hacker เว้ย
Tewnew Channel
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ขณะที่ออติมัส กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ขณะที่ออติมัสกำลังยืนอยู่นั้น ทันใดนั้นก็มี เจ้าหน้ากาก hacker เดินมา มันหวังที่จะทำร้ายออติมัส โดยออติมัสฟันไปหนึ่งที หน้ากาก hacker ยังเฉยอยู่ โดนฟันคอหน้ากาก hacker ก็ยังเฉยอยู่ ไม่รู้สึกอะไรเลยสำหรับเจ้าหน้ากาก hacker สู้กันละ ลองเชิงกันอยู่ครับ เอ้ย หน้ากาก hacker เว้ย ยาฮู เฮ้ย หน้ากาก hacker สู้กับ บับเบิ้ลบีแล้ว ใครจะชนะงานนี้
ฝากกดติดตาม กดไลค์ และ subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ